เนี่ย
พี่ก็ดูแลเองสิ
น้องก็ชมด้วยเนี่ย
โอ้ไม่ได้ โอ้อยู่ไกล
เออแล้วแต่พี่ก็ไป
ผมอยู่ไกล
เออ
พี่ก็ไปปลูกทุเรียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อน้องเขาไม่มีงานทำมาสมัครงานที่ร้านนี้นะ
ได้
หน้าตาพอผ่านอยู่หน้าตาพอได้อยู่
พี่ปลูกทุเรียนก็มาดูแลทุเรศเอ้ยไม่ใช่
เฮีย
ที่รัก เออที่รักพูดผิดเออแล้วมาดูปลูกทุเรียนมาดูแลที่รัก ไม่ใช่ปลูกทุเรียนมาดูทุเรศอ่าไม่ได้ พี่แบงค์ขอเปิดใจ
ครับว่าเรื่อง
เฮีย เฮียจะไปดูน้องมานะ
เดี๋ยวผมขอเปิดใจกับพี่แบงค์หน่อย
เรื่อง เรื่องเรื่องอะไร
ได้เลยครับเฮียสำหรับเพื่อนผม
นะคือเราต้องคุยกันตรงนี้แหละ
อ่าว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็โกรธกันบ้าง รักกันบ้างมีปัญหากันบ้างแต่ท้ายสุดมันกลายเป็นรักกัน
ครับผม ใช่เฮีย
นี่เรื่องอะไรเนี่ยผมเอาก่อน
เฮียก็เปิดใจ
แต่มีสิ่งหนึ่ง
จะมีเลย
ว่า
แต่มีสิ่งหนึ่ง
ครับครับครับ
ที่ผมค้างพี่แบงค์
เรื่อง
เรื่อง
พี่แบงค์ขอหมวกกันน็อก
ไม่ได้ก็จัดมา
แต่ แต่ผมไม่ได้ให้ เพราะว่าหมวกกันน็อกสีขาวโชอี้อยู่เนาะ
วันนี้
โชเอะ
อ่าโชเอะ
โจเอโจเอ
ของญี่ปุ่น
ผมไม่ได้ให้ เพราะมันเป็นของหลานผม
ผมไม่ได้เอาผมแซวเล่น
แต่ผมมีให้วันนี้
โอเค
จัดมา
จัดมาจ้า
แต่ไม่ใช่ยี่ห้อโชเอกนะ เพราะว่าของหลาน เอ้า
ๆ มันมันก็คนละ
เฮียเปิดใจ
คนละราคากัน
อย่าพูดเยอะ
โอ้โห ไอ้แก้วมึงขาดตอนแล้วเนี่ยนี่อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เฮ้ย โอ้โห อยู่ไหนแอม
สเปกตรัม
ไม่อะไรก็ช่างพี่ แต่นั่นของหลาน
แต่ผมไม่ได้ใส่เลย
ก็อยากจะบอกพี่แบงค์ว่า รบกวน ให้ใส่ด้วย เวลาจะไปไหนให้ใส่ด้วยนะ
โอ้โหขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ.